สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Sank S K นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่แปลงผักอยู่ไร่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแคมปิ้งกับตากล้องครับ แต่ตากล้องยังไม่มาเลยครับ เลยมารอตากล้องครับ เพราะว่าเราจะมารดน้ำด้วยตอนเย็นๆนะครับ แต่วันนี้เรามาเย็นมากแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ ครับนี่เป็นไร่ข้าวโพด บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ วันนี้มาแคมปิ้งสองคนมาทำอาหารนะครับ เราจะใช้ผักที่เราปลูกนะครับ ซึ่งเป็นผักคะน้า ผมว่าจะมา ผัดผักคะน้ากินนะครับ นี่นะครับ ใบสวยเลยครับคะน้าเราครับ ดูครับ แต่มีเริ่มมีแมลงขึ้นแล้วครับ กำลังพอดีกินเลยครับ แมลงเริ่มมาแล้วนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ลดแค่น้ำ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 ชีวภาพครับ ที่หมักครับ แต่ก็ได้ผลอยู่แต่มันก็ แป๊บเดียวมันก็มาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอตากล้องมานะครับ วันนี้เราไม่ได้พาไปเข้าป่าเลยนะครับ เพราะว่าตากล้องก็ เพิ่งหายครับตากล้องโดนมดกัดแล้วแพ้ผื่นขึ้นเต็มเลยไม่ได้เข้าป่า เลยไม่ได้ทำคลิปด้วยครับ วันนี้ก็หายดีแล้ว ก็เลย มาทำคลิปแคมปิ้งสักหน่อยหนึ่งครับ อยากมานานแล้วครับ แต่ไม่ได้มาทำ บรรยากาศก็ ตอนเย็นๆก็ตอนคืนก็เย็นดีนะครับ แต่ตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อยครับ เอาละ ตากล้องมานะครับ เอาบัว เอาสัมภาระมาด้วยครับ วันนี้จะมาทำกับข้าวกินแคมปิ้งชิวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาฟืนหาอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับตากล้องก็จะรดน้ำนะครับ ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ตากล้องก็มาแล้วครับ รดน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสครับอยู่ไกลตรงแตงนะ เดี๋ยวผมจะพามาเดินหาฟืนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายเริ่มเย็นแล้วนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้พระอาทิตย์ตกดิน นี่ก็เป็น แห้งๆนะครับ อาจจะไม่เขียวสวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็น หน้าหนาวใกล้เข้าหน้าแล้งแล้วครับ นะครับ ฟืนไม่ต้องไปไกลนะครับ ไม่ต้องเดินหาไกลครับ อยู่ตรงใกล้ๆแปลงผักเราที่เราจะพักก็มี มีเยอะนะครับนะครับ อยู่ตรงลำธาร โอเคครับ ไม่ต้องไปหาฟืนไกลนะวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวทำที่พักแล้วก็ ก่อไฟทำกับข้าวเลยนะครับ ไปครับ ดูกันชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับทุกคนครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์เราเสร็จแล้วนะครับ ผมได้ปรับดินไว้ก่อนก่อนตากล้องจะมานะ เพราะผมมาก่อนตากล้อง ปรับดินไว้ก็ประมาณนี้ครับ นอนได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำที่ก่อไฟกันเลยนะครับ เราจะขุดหลุมเพื่อหุงข้าวทำกับข้าวนะครับ ไปครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ทำเตาหลุมเราใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ให้พอดีกับกระทะเรานะครับ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมาก่อไฟทำกับข้าวกันเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ ข้าวเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆนะ แล้วก็หุงข้าวได้โอเคมากเลยในวันนี้ ถ้าไม่ไหม้ข้างล่างนะครับ ถ้าเราทำเตาแบบนี้มัน ความร้อนมันจะไม่ไปไหนนะครับมันจะขึ้นข้างบนอย่างเดียวมันจะทำให้เราทำกับข้าวหรือหุงข้าวมันจะสุกเร็วขึ้น แล้วก็สุกดีด้วยนะครับ เรารอให้มันสุกแล้วเราก็มาทำกับข้าวนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักนี่นะครับนี่คือผักที่เราวัตถุดิบที่เราจะทำอาหารวันนี้นะครับ นี่แหละครับเราผมจะเอาอันที่สวยนี่นะครับทำกิน แต่ตอนนี้แมลงเริ่มลงแล้วครับนี่ครับ ใช้น้ำหมักสมุนไพรนั่นนะเอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับรอยกินครับ เราต้องรีบกินก่อนแล้วก็มีปลวกกินด้วยนะครับ นี่ครับถ้าปลวกกินมันจะเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองถอนมาให้ดูเลยครับ มันจะกินตรงข้างในนะครับ เหี่ยวตายหลายต้นนะครับ อันนี้ก็ตายแล้ว น่าจะใช้ไม่ได้ครับแต่ก็ เดี๋ยวทิ้งเลยอันนี้ไม่กิน เดี๋ยวมาเจออีกทีตอนข้าวสุกนะครับนะครับ ข้าวเราน่าจะสุกกันครับโอ้โห โอ้ใช้ได้เลยวันนี้สวยมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวจะทำ ยกขึ้นไว้ไว้แล้วก็เตรียมตัวทำกับข้าวกันเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาตัดผักนะเดี๋ยวผมถือกล้องให้ตากล้อง ตัดผัก เนี่ยโอเค ต้นนี้สวยนะ
ครับ
มันก็มืดๆหน่อยนะครับ ดูดูดู ดูดิ สวยเลย กำลังพอดีกินเลยครับ ตัดต่อเลย เรากลับบ้านไหมไม่เอา หากินนะ
เอาไว้ไหนดี
ถือไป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 
เพราะว่าเดี๋ยวมันหัก
มาเนี่ยนะอยากถือ นี่ครับ ต้นนี้สวย โอ้เยอะแล้วเอาเอาเอาต้นนั้นแทงต้นนั้นต้นนี้ ไปฝั่งนี้ก็ได้ อวบมากเลยครับ น่าจะสามสี่ต้นก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับสองคน เราตัดลึกแล้ว
พอยัง
พอแล้ว หรือจะเอาอีก
พอแล้วมั้ง
แฟนคิดว่าพอยัง
น่าจะพอแล้วแหละ มันเยอะแล้ว
เอาครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำกับข้าวกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ผัดไก่นะครับ ที่ ให้ไก่สุกก่อนแล้วก็เอาผักคะน้าที่เราเก็บมาจากแปลงผักเราใส่นะครับ ผมก็จะใส่ผงปรุงรสนะ นี่ครับผงปรุงรส ผงปรุงรสอเนกประสงค์นะครับ ใส่ลงไป มีครบทุกอย่างเครื่องปรุง รสดีเกลือผงชูรสพริกไทยนะครับอยู่ในผงปรุงรสอเนกประสงค์ของเรา ง่ายๆเลยนะครับ ใส่ใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึงครับไม่เป็นไร เติมน้ำไปนิดนึงครับ มันจะค่อนข้างร้อนเร็วเป็นพิเศษนะครับเตา หลุม แล้วก็มันก็ไม่หกด้วยครับเวลาทำค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เอาไก่สุกนิดนึงเราก็จะเอาคะน้าเราลงไปเลยนะ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะใส่คะน้านะครับมาดูครับ เตาหลุมของเราใช้งานได้ดีเลยครับ คะน้าแบบเน้นๆเลยนะอาจจะ ใส่ลำบากนิดนึงนะ มันจะใส่ไปแบบนี้เลยหั่นเอาแบบนี้นะ ค่อยๆใส่ครับกระทะเรา น้อยครับ ให้มันยุบๆนิดนึงนะ เสียดายนะ โหล้นเลยครับ อันไหนได้ก็โอ้เสียดายมากนะ รอให้ยุบก่อน ดูครับผัดคะน้าเราครับ โอ้สีสันน่ากินที่เห็นควันอย่างนี้ไม่ใช่อะไรแล้ว ออกซิเจนไม่มีครับก็เลยควันขึ้นนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ ถ้าปกติออกซิเจนมันน้อยครับมันเลยทำให้เกิดควัน น่าจะใช่ นะครับโอ้ดูครับสีสันน่ากินมากเลยนะ น่าจะสามทุ่มนะครับ กิน กินข้าวประมาณ <laughs> สามทุ่มสี่ทุ่ม ยอดเลย น่ากินครับดูใกล้ครับตะกล้อง เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู โอ้ รอให้มันสุกดีกว่านี้ก่อนนะครับคะน้า อร่อยแน่นอนครับบอกเลยเมนูนี้ ผักสดๆ นะครับตอนนี้ผักคะน้าผมก็สุกเรียบร้อยแล้วครับครับ โอ้ยังน่ากินนะครับ แต่ยังรสชาติยังไม่ได้ชิมนะแต่ผมว่าน่าจะออกเค็มๆหรือไม่ก็จืดไปเลยนะครับ แต่ เดี๋ยวลองมาชิมพร้อมกันผมได้เอาให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยนะครับถึงคิวเรากินแล้วครับ เนี่ยเอาวางไว้ครับให้มันอุ่นๆนะ เหมือนหม้อไฟเลยครับ ผัดคะน้าเตาหลุมหม้อไฟ นี่ครับข้าวตากล้องหุงข้าวสวยมากเลยวันนี้ กินบรรยากาศท่ามกลางแสงจันทร์และน้ำตกนะครับนู่นครับพระจันทร์ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ พระจันทร์แบบค่อนข้างจะสว่างมองเห็นได้หมด นะครับ เดี๋ยวมาตักข้าวชิมพร้อมกันนะครับ อู้ข้าวสวยมากเลยวันนี้ ดูดีสุดละ ตั้งแต่ทำคลิปมาครับใส่ถ้วยกะลาของเรา อ่ะ ช้อน แล้วมา ชิมใส่กับข้าวนะครับ ครับ อืม เดี๋ยวคะน้าเน้นๆเลยนะครับ น้ำ ไก่ นะครับ ดูครับ โอ้น่ากินครับ เดี๋ยวเอามาชิมก่อนนะว่ามันเป็นรสชาติไงครับ คะน้าสดๆจากแปลงเลยนะครับ กินกับบรรยากาศแบบนี้ โอเคนะครับ แต่มันจะออกแบบจืดนิดนึง แต่รสชาติปานกลางครับ แต่มันจะเผ็ด แต่ผมชอบนะ แต่ถ้าใครชอบเค็มก็น่าจะเติมน้ำปลาหรือเพิ่มผงปรุงรส แต่ผมว่าแบบนี้โอเคแล้วครับ อร่อยมากนะ สำหรับผม หวานมาก เดี๋ยวมาตั้งกล้องกินพร้อมกันกับตากล้องนะครับไปครับ
ได้ ไปอะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ กินข้าวแล้วดีกว่า
ตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวอิ่มกับตากล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาข้าวให้น้องหมากินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมานั่งชิวๆกับตากล้องคุยกันเรื่อยไปสักพักหนึ่งก็ก็น่าจะเข้านอนแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วนิดนึง บรรยากาศตอนนี้ก็ดีนะครับ เย็นๆครับ ไม่หนาวเกินไปครับ อากาศเย็นกำลังดีนะครับ พระจันทร์ส่องแสงนี่สว่างมากเลย มองเห็นไปหมด แต่ในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่สายตาเรานี่สว่างเห็นหมดทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็เตาหลุมเราก็ใช้การได้ดีครับ เอาไว้ก่อไฟให้น้องหมานอนนะ สำหรับคืนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ น่าจะเก็บบรรยากาศแค่แค่นี้ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกที พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ไปครับ เดี๋ยวปิดกล้องนะครับ ขอตัวเข้านอนก่อน ฝันดีครับทุกคนครับ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ก็จะประมาณ หกโมง เจ็ดโมง หรือก็แปดโมงครับ ไม่มีนาฬิกานะครับ แต่มันก็น่าจะเริ่มจะสายแล้ว เพราะว่าเราตื่นสายนะครับ เมื่อคืนนอนหลับสบาย นอนเพลินเลยยาวเลยครับ ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นดีนะครับ แต่เช้าๆมาหน่อยก็เริ่มหนาวแล้ว หนาวๆนิดนึงครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวมาก บรรยากาศบริเวณรอบๆก็สดชื่นร่มรื่นดีนะครับ ฟังเสียงน้ำไหลมาตอนเช้าๆ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ น่าจะเก็บบรรยากาศมาฝาก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บสัมภาระ แล้วก็ตัดผักไปกินบ้านนะครับ ก็น่าจะไว้แค่นี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะเอาไว้แค่นี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนครับ ไปครับ สวัสดีครับ <laughs>